คุณสัตย์คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่ 3,000 โบกในตำบลเหล่างามอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้ครับผมกำลังตามลุงเซียงกับกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยในพื้นที่ครับเขาจะพาผมไป วางเบ็ดเอี่ยนซึ่งก็คือเป็นการวางเบ็ดปลาไหลนั่นเองเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องตามมาดูครับวิธีการหาเอี่ยนหรือปลาไหลของคนที่นี่เขาทำกันยังไงครับ ลุงเซียงพร้อมกลุ่มมัคคุเทศก์น้อยแห่ง 3,000 โบกในตำบลเหล่างามอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี กำลังพาผมเดินไปวางเบ็ดเอี่ยนหรือปลาไหล และจุดที่เราจะวางเบ็ดกันในวันนี้อยู่ไม่ห่างจากสระมรกตและหินรูปหัวใจแห่ง 3,000 โบกครับ วิธีวางเบ็ดชาวบ้านเขาจะมีคันเบ็ดเล็กๆแบบนี้ครับใช้ไส้เดือนเป็นเหยื่อเมื่อเกี่ยวไส้เดือนแล้วลุงเซียงจะเดินหารูเอี่ยนก่อนจะหย่อนตัวเบ็ดที่เกี่ยวเหยื่อไว้แล้วบริเวณปากรูเอี่ยนครับเมื่อเอี่ยนได้กินเหยื่อมันจะขึ้นจากรูมากินเบ็ดครับ
ตำอิดนี่ก็ต้องไปหาเหยื่อก่อนครับ
ครับ
เฮาได้เหยื่อมาเฮาก็มาหาลู่เอียนเฮาก็เสียบใส่เดือนลงน้ำเบ็ดแล้วก็ย้อนลงหูเอียนครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราปักแล้วก็หยอดไอ้ปลายเบ็ดที่มีเหยื่อขี้กระเดือนในรูเอี่ยนเลยเหรอครับ
เฮาเอาใส่เดือนลงในหูเอียนครับ
หยอดลงไปเลย
ครับหยอดไปเลย
แล้วก็ปักเบ็ดไว้
ครับปักเบ็ดไว้
อ๋อ แล้วยังไงถ้ามันจะเอามามันจะมากินช่วงไหนอะลุง
มัน คำมันมีฮะมันกับบ่เหิงครับประมาณ 4-5 นาทีนี่มันก็ขึ้นมากินมันก็ดึงสายเบ็ดลงไปน้ำลู่มันเลยครับ
อ๋อจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับครับ
อ๋อแล้วหากินได้ทั้งปีไหมลุงไอ้เอี่ยนเนี่ยหรือจะเป็นแค่ช่วงนี้
เป็นช่วงแม่น้ำคลองบกนี่แหละครับเขาหาตามห้วยนี่ครับห้วยติดแม่น้ำคลองครับ
อ๋อ
คันว่าอยู่น้ำบ้านเฮาเขาใส่อันนั้นใส่อันนี้ น้ำทุ่งนาครับ
อ๋อทุ่งนาก็มี
ครับทุ่งนาในมันสิเป็นหนองสาครับ
อ่า
เขาก็ปักลงไปบ่ได้ใส่น้ำลู่ตัวนั้น
อ๋ออันนั้นไม่ได้ใส่รู
เสียบแบบเสียบไว้นี่นะครับ
เสียบวางธรรมดา
ครับ
แต่ถ้าเป็นหาโขงแบบนี้เขาจะต้องเสียบแล้วหาหยอดใส่รูมันเลยใช่ไหมลุง
ครับครับน้ำตามห้วยครับ
ส่วนอาหารพื้นบ้านที่นี่เขาจะนิยมเอาเอี่ยนไปอ่อมกับผัดเผ็ดครับเริ่มจากตั้งกระทะผัดพริกกระเทียมพอหอมหอมใส่พริกแกงเผ็ดลงไปใส่เอี่ยนลงไปเมื่อผัดจนเนื้อเอี่ยนสุกให้ใส่ตะไคร้กระชายพริกสดและพริกไทยสดปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซอสถั่วเหลืองซอสน้ำมันหอยก่อนจะใส่มะเขือกับใบมะกรูดครับ ส่วนอ่อมให้ตั้งน้ำให้เดือดใส่ตะไคร้และเอี่ยนรอสักพักจนเนื้อเอี่ยนเริ่มเปื่อยให้ตำข้าวเบือหอมแดงพริกสดใส่ลงไปครับ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาน้ำปลาร้าก่อนจะใส่ผักต้นหอมใบชะพูและใบกะเพราครับ
ขั้นแรกเราต้องล้างเกลือก่อนค่ะเอาเกลือ ล้างเมือกมันออกอะค่ะ
อ๋อใช้เกลื
ค่ะ
อรูดมันไหม
แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ ทีนี้เราจะอ่อมเราก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงก่อน
ครับครับ
ตั้งน้ำให้เดือด
อ่า
แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปก่อน
อ่า
แล้วค่อยตามด้วยปลาไหล เราจะต้มสักพักหนึ่ง
อืม
พอมันสุก ค่ะพอมันสุกแล้วก็ ค่อยเติมเครื่องปรุงลงไป
ตามที่เราใส่ลงไป
ตาม ลงไปก็ใส่ลงไปพอปลาไหลสุกนะคะ
ครับ
ทีนี้ข้าวเบือสุก
อ่า
ข้าวเบือสุกเราก็ใส่พวก ชะพู
อ๋อ
ใส่กะเพราแล้วก็ ใบหอมสด
ใบหอมสดก็แค่นั้นก็เสร็จแล้ว
ค่ะก็แค่นั้นก็ชิมรสชาติ
อันนี้คือออก
ถ้าเกิดค่ะ ชอบ เค็มหน่อยก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ
แล้วทีนี้อีกอันหนึงฮะผัดเผ็ดยังไงพี่ครับ
ผัดเผ็ดค่ะผัดเผ็ดก็ เราได้ปลาไหลมาก็ทำอย่างเหมือนเราอ่อมนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็ ตำพริกกระเทียม รวมกันนะคะ แล้วก็ เอาพริกกระเทียมลงไปก่อนน้ำมันร้อนๆนะคะแล้วค่อยตามด้วยปลาไหลค่ะตามด้วยปลาไหลทีนี้เราต้องดูก่อนว่าปลาไหลมันสุกไหมแล้วค่อยเอาเครื่องปรุงลง ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยอ่อน พริกไทยสดนะคะแล้วก็ ตะไคร้
ตะไคร้
กระชาย นี้จะ ตัดคาวค่ะ ทีนี้ ก็มีใบมะกรูดค่ะ
พอใส่เสร็จได้ไงพี่แล้วก็
พี่ชอบใส่กะเพราพี่จะใส่กะเพราพอมันสุกก็ปรุงรสชาติเหมือนกัน
ลุงเสียงเล่าว่าเอี่ยนในแถบ3,000โบกชาวบ้านเขามีวิธีหาอยู่ด้วยกัน2แบบครับคือถ้าเป็นช่วงน้ำหลากชาวบ้านจะเกี่ยวเหยื่อด้วยเขียดหรือไส้เดือนแล้ววางเบ็ดตามริมตลิ่งแม่น้ำโขงครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้ครับเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวชาวบ้านเขาจะวางเบ็ดเอี่ยนโดยเอาตัวเบ็ดไปวางไว้บนปากรูเลยครับ